คนที่ไม่ชอบคุณพิธาพูดง่ายๆว่าคุณพิธาเนี่ยนโยบายต่างประเทศพูดออกมาเอียงไปทางด้านตะวันตกมากเลยเดี๋ยวจีนเขาก็ไม่พอใจหรอก
สิ่งที่ก้าวไกลจะต้อง คิดมากแล้วก็ทำมากก็คือว่าไม่ร่วมมือกับสหรัฐในการสกัดจีน
อืม อืม
ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีภาพของภาพ การต่างประเทศไม่ค่อยชัดเจน
ครับ
คือไม่ใช่จุดเด่น
ถ่ายออกมาจากสำนักข่าวอิรวดีนะว่ารัฐบาลก้าวไกลคุณพิธาน่าจะโปรตะวันตก
พูดอย่างนั้นเลยใช่
ใช่ไหมครับ
การทูตแบบ ต้นไผ่แบบลู่ตามลมนี่เราจะหยุดละ
ความลู่ลมก็ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่า ผู้บริหารพรรคก้าวไกลต้องเข้าใจ
ถ้าเกิดทางพรรคก้าวไกลคุณพิธาได้เป็นนายกเนี่ย
อืม อืม
ใช้ทหารให้เป็นประโยชน์ใช้อาเซียนในการที่จะทำให้เกิดสันติภาพ
อืม อืม
ผมเสนอว่าทิศทางนโยบายต่างประเทศไทยควรเป็นนโยบายถ่วงดุลอำนาจและไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับแต่อยู่บนพื้นฐานของความพลิ้วไหวทางการทูต